นี้ก็ พ่อปืนเพิ่นก็ได้เตรียมชุดอุปกรณ์ เดี๋ยวท่านจะอธิบายให้ฟังว่ามันมีเครื่องมืออะไรบ้างนะครับ
ขั้นตอน นั้นแรกเลยอุปกรณ์คิดชิ้นใหญ่ครั้งแรกคือที่คิดขึ้นมาคือแท่นนี้
ตัวแท่นนี้นะครับ
แท่นนี้คือผมเรียกกำหนดว่าเป็นแท่น
ครับ
ตัดสำหรับทรงกลม
อืม
จริงๆขวดมันมีหลายชนิดหลายเผ่าพันธุ์
ครับ
หลายชนิดมีเหลี่ยมมีคมมีแบนมีแฉกแต่จริงๆครั้งแรกที่คิดคือ
อืม
ขวดทรงกลมโดยมากจะเป็นขวด
ครับ
วิสกี้ขวดอะไรประมาณขวดน้ำดื่มขวดซอสอะไรเราเลยคิดตรงนี้ขึ้นมา
ฮะฮะครับ ครับครับ ครับ
เป็นขวดทรงกลมเพื่อตัดเราเรียกว่าแท่นตัด
ครับผม
คิดเองทำเอง
ครับ
ไม่ได้ลอกเลียนแบบใคร
ครับผม
นี่แหละคือตัดขวดแก้วด้วยมือ
ครับ
แล้วไปจดสิทธิบัตร
ครับ
เป็นชื่อผมไม่ได้ผมขอชื่อผมแต่ไม่ออกเป็นชื่อเมีย
อืม ครับผม
พูดได้เลยเรื่องจริง
<laughs> ครับครับครับ
แล้วตอนนี้
มีอะไรอีกครับ
ขั้นตอนต่อไปตัวนี้คือตัวต่อเราคิดขึ้นมาอีก
อันนี้ตัวต่อ
ตัวต่อเป็น
ตัวที่
หนักขึ้นมานี้
อ๋อ ก็ทำง่ายๆเนาะใส่น็อต
งอนี้ มันง่ายๆเป็นน็อตเป็นอะไรเพื่อตีให้เขาออกจากกัน
ครับผม ครับผมครับ
สังเกตง่ายๆเวลาเขาตัดกระจกแล้วเขาจะมีตัวเตาะข้างล่างคือพลิกแล้วหรือเคาะเอาหรือบางทีเขาก็เอาตัวนี้เขาเคาะเลยที่ตัดกระจก
ครับผม ครับผม
ให้สังเกตแต่ก่อนที่เขาจะตัดเขาก็วางขีดเขาเส้น
ครับ
เขาขีดวางแบบแล้วก็กรีด
ครับ
ก่อนกรีดนั้นเขาจะมีน้ำมัน
ครับ
ก๊าซนี่เราก็นี่น้ำมันก๊าซทำไมต้องมีน้ำมันก๊าซเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปจะเล่าให้ฟังเพราะ
อืม อือฮึ
เป็นน้ำมันอื่นไม่ได้ขอเป็นน้ำมันก๊าซเถอะคือต้นแบบมันคือน้ำมันก๊าซผมก็รู้มาจากครูรู้ผู้รู้โรงงานกระจก RCE
ครับผม
ไปถามมันต้องมีน้ำมันก๊าซทำไมต้องมีน้ำมันก๊าซ
อืม เป็นเทคนิคพิเศษ
เป็นคือน้ำมันก๊าซนี่มันร้อน
<laughs> ครับผม
ในตัวเองมันร้อน
อ่าอ่า
มันร้อนนะตอนนี้
มีอะไรอีกครับ
ขั้นตอนต่อไปนี่คือนี่ชุดแท่นตัดตัวตัดแล้วตัวที่จะตัดออกจากกันได้คือนี่
อ่า อ๋อ
คือ
เหล็กเพชรเออ
เป็นคือถ้าบอกไปบอกร้านขายเขาบอกว่า เพชรตัดกระจกเขาจะหยิบนี่มาให้
ครับผมครับ
แต่จริงๆมันไม่ใช่ผมเรียกมันไม่ใช่
อืม
ผมเรียกมันลูกกลิ้งตัดกระจก
อ๋อครับผม
ผมเรียกของผมแต่เป็นในร้านเขาบอกเอาเพชรตัดกระจกเขาจะหยิบนี่มาให้
ครับผมครับ อ่าฮะเอาตามเขาแหละครับเขาเรียกครับ
เอาตามเขาแต่ผมเรียกว่านี่คืออย่างนี้ที่มันเข้าได้เพราะตัวนี้นี่มันเป็นลูกกลิ้ง
ครับครับ
เป็นลูกกลิ้งแล้วก็มีสปริงอันนี้มันเพื่อ
ครับผม เติมน้ำมันเติมน้ำมัน
อะไรเพื่อเติมน้ำมันก๊าซลงไป
ครับผม
มันจะมีเติมน้ำมันก๊าซลงไป
อืม
แล้วมันจะมีสปริง นี่กดเพื่อน้ำมันก๊าซเข้าหัวมันจะได้
ไล่ไล่ไล่น้ำมันโอเคครับครับผมครับ
น้ำมันไหล นั่นมันก็ลักษณะมันกดมันก็ลักษณะนี้
ครับ ตัวต่อไปครับอืม
ตัวต่อไปนี่คือพอตัดออกจากกันแล้ว ตัดขวดออกจากกันแล้วเพื่อจะเอาขวดจะมาใช้งานมันต้องมีตัวนี้ตัวโต๊ะโอเครู้แล้ว
ออก โอเคครับเข้าใจแล้วครับ
ตัวโต๊ะแล้วตอนนี้ขั้นตอนต่อไป
ตัวต่อไปคือ
ตัวต่อไปคือหิน
หิน
หินนี่คือหินเขียว
เขียว
หินเขียว
ครับผม
หินเขียวเพื่อจะมาลบคมปัดมันเพื่อจะมาลบคม
อืมฮึ ครับผม
สังเกตง่ายๆลักษณะการ
ใส่กับลูกหนูเนาะ
ใส่กับลูกหนูมาใส่กับลูกหนูไอ้ตัวนี้ก็ทำคือ
ครับผม ครับลูกหนูนี่ต้อง
มาตรฐาน
มาตรฐานและแน่นเนาะ
คือ มัน
ไม่สั่นนะครับ
ไม่สั่นไม่คอนให้แน่นให้สังเกตว่างานของเราเหมือนกับแท่นกลึง
โอเค ครับผม
แท่นกลึงยกตัวอย่างแท่นกลึงเนี่ยแท่นกลึงตามที่ท่านเห็นน่ะทั่วไปแท่นกลึงน่ะ
ครับ
มันจะมีตัวที่กัดชิ้นงานน่ะมันจะแข็งแล้วมีด
อือฮึ
แข็งฟิก
ครับครับผม
ชิ้นงานจะหมุน หมุนหมุนแล้วมันจะ
ครับผมเข้าใจครับเข้าใจครับเข้าใจ
เหล็กมันขาด แล้ว ต่อไป หิน
ไล่มาเลยครับเพราะมันยาวคลิป
ใหญ่หินใหญ่หินเล็ก
ฮะ
กระดาษทรายช้อนเบอร์ 80กระดาษทรายช้อนเบอร์ 120ตัวขัดตัวตัดนี่ชิ้นงานใหม่นี่
เบอร์80 120 ตัวคัด ตัวตัดครับ
ช่วยเยอะ
ครับ
และนี่ตัวปรับ
ปรับ
ให้เรียบ
ครับผม
เขาเรียกว่าเจียให้เรียบ
เจียเรียบ
โอเคจบขั้นตอนอันนี้
เออ
อุปกรณ์เสริมนี่ในการว่าทำไมต้องงออย่างนี้
เออขันน็อต
เพื่อไปขันน็อตใส่
<laughs> ใส่
อันนั้น
แก้ว
ใส่อันนี้ทีมไม่มีต้องใช้
แล้วครีม ครับครับมี
อุปกรณ์นี่แหละอุปกรณ์
ที่
เบื้องต้นที่เห็น
เบื้องต้น
เบื้องต้นที่เห็นที่ง่ายๆ
ครับ
อุปกรณ์ต่อไปจะเป็นน็อตร้อยแล้วนะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ โอเคครับแค่นี้ก่อนนะครับ
เอาจะใหญ่เอาสาธิตเอาตรงนี้เลยเพราะเวลามันน้อย
ครับผมครับ